หลายคนเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ไปทำงานเกาหลีเดือนละ 50,000 สบายกว่าทำเกษตรในไทย แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจริงๆ ตัวเลขรายได้ที่เห็นนั้นคือความจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตา คำตอบนี้สำคัญมาก เพราะมันเกี่ยวพันกับอนาคตของเกษตรกรไทยรุ่นใหม่ และคนที่กำลังคิดจะออกเดินทางไปหางานไกลบ้าน ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ มีแรงงานไทยหลายหมื่นคนที่เลือกไปทำงานภาคเกษตรในเกาหลีใต้ ด้วยค่าจ้างขั้นต่ำที่สูงมากเมื่อเทียบกับบ้านเรา ปี 2567 ค่าจ้างขั้นต่ำของเกาหลีอยู่ที่เกือบ 10,000 วอนต่อชั่วโมง ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็ตกชั่วโมงละ 266 บาท ทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ก็ได้เกือบ 80,000 วอน รวมต่อเดือนมากกว่า 2 ล้านวอน หรือประมาณ 52,000 ถึง 55,000 บาทต่อเดือน บางตำแหน่งที่มีความต้องการสูง เช่นงานประมง อาจแตะ 62,000 บาทต่อเดือน ฟังดูแล้วน่าดึงดูดใช่ไหม สำหรับคนที่ทำงานในไทย ได้เงินเดือน 12,000 20,000 ตัวเลข 50,000 เหมือนความฝัน แต่ความจริงที่ต้องรู้คือ รายได้ไม่ใช่กำไร เพราะค่าครองชีพในเกาหลีสูงมาก ทุกอย่างแพงกว่าที่ไทยหลายเท่า ลองคิดดูว่าข้าวกล่องง่ายๆ หนึ่งมื้อ ราคาประมาณ 150 บาท น้ำดื่มขวดเล็กก็ 30 บาท ถ้าเรากินวันละ 3 มื้อ ตกเดือนหนึ่งก็หลายพันบาท ยังไม่นับค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าน้ำค่าไฟ สุดท้ายแล้ว เงินเก็บที่เหลือจริงๆ อาจอยู่ที่เพียง 20,000 ถึง 30,000 บาทเท่านั้น และอย่าลืมว่ากว่าจะได้ไปทำงานที่เกาหลีอย่างถูกกฎหมาย เราต้องมีค่าใช้จ่ายก้อนแรก ตั้งแต่ 40,000 ไปจนถึงเกิน 100,000 บาท เพื่อเป็นค่าเอกสาร ค่าดำเนินการ และค่าเดินทาง ดังนั้นการจะเริ่มเก็บเงินจริงๆ ต้องทำงานหลายเดือนแรกเพื่อคืนทุนก่อน ในขณะที่ฝั่งไทย ตัวเลขเฉลี่ยอาจจะดูไม่สวยนัก ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรปี 2567 ระบุว่า ครัวเรือนเกษตรกรไทย มีรายได้เงินสดหนุนเฉลี่ยอยู่ที่ 308,000 บาทต่อปี หรือประมาณ 25,000 บาทต่อเดือน แต่เมื่อเจาะลึกลงไป จะพบว่ากว่า 70% ของรายได้นี้มาจากนอกภาคเกษตร เช่นการไปรับจ้าง ทำงานประจำ หรือรายได้จากสมาชิกในครอบครัว รายได้ที่มาจากการทำเกษตรจริงๆ มีเพียง 83,000 บาทต่อปี หรือแค่ 6,900 บาทต่อเดือนต่อครอบครัว นี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่าทำเกษตรไม่รอด และเลือกที่จะไปหางานต่างประเทศ แต่ความจริงแล้วในภาคเกษตรไทยยังมีเรื่องราวความสำเร็จอีกมากมายที่มักไม่ถูกพูดถึง ยกตัวอย่างเช่น เกษตรกรผู้ปลูกเมลอนเกรดพรีเมียม สามารถสร้างรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อไร่ต่อรอบการผลิต บางคนลงทุนหลักพัน แต่ขายผลผลิตได้หลักแสน หรือเกษตรกรผู้ปลูกสตรอเบอรี่ที่อำเภอสมิง จังหวัดเชียงใหม่ ใช้พื้นที่เพียง 2 ไร่ แต่ทำรายได้ไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทต่อปี ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ กลุ่ม Young Smart Farmer ซึ่งเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่คิดแบบนักธุรกิจ หลายคนบริหารจัดการฟาร์มครบวงจร ตั้งแต่การผลิต การแปรรูป จนถึงการขาย ทำให้มีรายได้เดือนละ 80,000 ถึง 100,000 บาท หรือบางรายมากกว่านั้น สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า การทำเกษตรในไทย ถ้ามีความรู้ มีการวางแผน และเข้าใจตลาด ศักยภาพในการสร้างรายได้ไม่ได้ด้อยไปกว่าการไปทำงานต่างประเทศเลย แถมยังมีโอกาสเก็บเงินได้มากกว่า เพราะค่าครองชีพถูกกว่ามาก แต่รายได้ไม่ใช่ทุกอย่าง เราต้องพูดถึงคุณภาพชีวิตด้วย แรงงานที่ไปทำงานเกาหลี มักต้องเผชิญกับงานที่หนักและซ้ำซาก วัฒนธรรมการทำงานเคร่งครัด ทำงานช้าไม่ได้ บางครั้งต้องทำงานวันละ 10 ถึง 12 ชั่วโมง และที่พักอาศัยก็แตกต่างกันไป บางคนได้ห้องดี แต่บางคนต้องอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ ใช้ส้วมหลุม ไม่มีความสะดวกสบาย และสิ่งที่ทุกคนต้องเจอแน่นอนคือความเหงาและความโดดเดี่ยว ในทางกลับกัน เกษตรกรในไทย แม้จะเหนื่อยและต้องรับผิดชอบทุกอย่างเอง แต่เรามีอิสระมากกว่า เรากำหนดเวลาเอง เลือกแนวทางการทำงานเอง และที่สำคัญที่สุด ได้อยู่กับครอบครัว ได้ใช้ชีวิตท่ามกลางชุมชนที่เราคุ้นเคย เรื่องอนาคตยิ่งน่าสนใจ เกาหลีใต้กำลังเดินหน้าสู่การทำสมาร์ทฟาร์มเต็มรูปแบบ ใช้เทคโนโลยี IoT ปัญญาประดิษฐ์ โดรน และระบบอัตโนมัติ แรงงานมนุษย์จะค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักร ทำให้คนทำงานเกษตรต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นช่างเทคนิค คอยควบคุมและดูแลระบบ นี่เป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย ใครที่ไม่ปรับตัวอาจตกงานเพราะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยี แต่ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหน ความเสี่ยงก็มีทั้งคู่ ไปทำงานเกาหลีแม้จะได้เงินเยอะ แต่ก็ต้องแลกมากับความเหนื่อย ความเหงา และค่าครองชีพสูง ขณะที่ทำเกษตรในไทย แม้จะได้อยู่กับครอบครัว แต่ก็ต้องเจอกับความไม่แน่นอนของราคาผลผลิต ภัยธรรมชาติ และโรคพืชสัตว์ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือการเลือกไปทำงานแบบผิดกฎหมาย หรือที่เรียกกันว่าผีน้อย หลายคนถูกหลอกให้เสียเงินหลายหมื่นหรือหลายแสน แต่สุดท้ายไม่ได้ไปจริง หรือถ้าไปได้ ชีวิตก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง ไม่มีเอกสาร ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีหลักประกัน ถูกจับเมื่อไหร่ก็จบอนาคตทันที ดังนั้น หากคิดจะไปทำงานเกาหลี ต้องเลือกไปอย่างถูกกฎหมายเท่านั้น และต้องยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดที่มากับมัน เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมด เราจะเห็นว่าจริงๆ แล้วคำถามไม่ใช่ว่า เกาหลีหรือไทยดีกว่า แต่คำถามคือ คุณต้องการอะไรในชีวิต ถ้าคุณอยากได้เงินก้อนเร็ว ในช่วงเวลา 2-5 ปี และพร้อมจะทนเหนื่อย ทนเหงา แลกแรงกายกับเงิน เกาหลีอาจเป็นคำตอบ แต่ถ้าคุณอยากสร้างธุรกิจ อยากมีอิสระ อยากใช้ชีวิตกับครอบครัว และพร้อมที่จะเรียนรู้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจากการเกษตร ประเทศไทยคือพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คุณได้ทำสิ่งนั้น เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จไม่ได้วัดจากรายได้ต่อเดือน แต่คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาและยืนหยัดได้ในระยะยาว บางคนเลือกเส้นทางเงินฝากที่โตเร็ว บางคนเลือกเส้นทางธุรกิจและผืนดินที่เป็นของตัวเอง แล้วคุณล่ะ คิดว่าความสำเร็จของคุณหน้าตาเป็นแบบไหน ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเนื้อหาสาระดีๆ จากช่องนางฟ้าทำสวนไว้ด้วยนะคะ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ มาจะได้รับการแจ้งเตือนทันทีค่ะ